ผมนั่งกับคนที่ถวายงานนะครับสร้างวัตถุมงคลเพื่อหาเงินมาสร้างวัดให้หลวงปู่พระมหาศิลาเนี่ยต้องเป็นคนมีบุญมากนี่ฮะแผนอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ ครับก่อนอื่นก็สวัสดีพี่ยุงก่อนนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
ครับ
FC ของพี่ยุง
ครับแผนเนี่ยนะครับเราเจอเขาอยู่แล้วเราได้เห็นนะครับเขาเรียกว่าเจตนาวัตถุประสงค์ของเขาเรียบร้อยแล้วเนาะว่าอยากจะสร้างเหรียญนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนี่ยสู้ลุกขึ้นมาทำมาหากินแล้วก็ปลดหนี้ปลดสินเหมือนที่เราทำได้
ครับ ครับ
เนาะครั้งก่อนที่เราได้คุยกันเนื่องจากเหรียญเขาเนี่ยเป็นเหรียญรูปทรงแปดเหลี่ยมเห็นว่าต้องไปหามวลสารจากทั่วประเทศเลย
อันนี้เรื่องจริงครับพี่เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าผมขอเกริ่นเรื่องแป๊บหนึ่งก่อนไปรวบรวมมวลสารมา8ทิศเนี่ยผมจะมีครูบาอาจารย์ที่ผมศรัทธาท่านมากอีกหนึ่งรูป
เล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง
พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง
ทุกครั้งที่ผมจะทำอะไรก็แล้วแต่ผมจะไปปรึกษาพระอาจารย์ตลอดวันนั้นพอเรากราบหลวงปู่ศิลาเสร็จผมตีรถจากกาฬสินธุ์ไปท่าสะแบงต่อ
ไปกราบพระอาจารย์ต้อม
ไปกราบพระอาจารย์ต้อมไปแจ้งข่าวให้ท่านก่อนว่าพระอาจารย์ครับผมได้สร้างรุ่นนี้แล้วเคยคุยกับพระอาจารย์ครั้งนึงแล้วว่าถ้าผมได้สร้างผมอยากจะขอความเมตตาพระอาจารย์เรื่องทำมวลสารในทำมวลสารในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าเอามวลสารพระอาจารย์ไปแล้วก็ไปปั๊มทำอะไรเลยเป็นส่วนหนึ่งของมวลสารรุ่นโชควันนั้นก็เลยไปเรียนกราบท่านแล้วก็บอกท่านว่าพระอาจารย์ครับผมได้ทำแล้วรุ่นนี้ก็เอาให้ท่านดูวันนั้นทั้งหมดพระอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เหรียญเนี่ยเป็น8ทิศใช่ไหมไป8สถานที่8ทิศ
ไป8สถานที่ศักดิ์สิทธิ์พระอาจารย์ต้อมบอกต้องให้เราไปรวมมวลสารจาก8ที่
ไม่ได้ว่าเฮ้ยโทรบอกเพื่อนแล้วให้ส่งไม่ใช่นะต้องไปด้วยตนเอง
ต้องไปด้วยตัวเองพระอาจารย์คนที่เขาเรียกว่าซีเรียสเรื่องเกี่ยวกับมวลสารมากนะครับแล้วตำรับของท่าสะแบงเนี่ยอย่างที่คุณรู้อยู่แล้วสุดยอด
พิธีกับมวลสารใช่ครับ พระอาจารย์เนี่ยถ้าเลิกไม่ได้ยามไม่ได้มวลสารไม่ได้ไม่ทำเลยท่านก็เลยแนะนำบอกแต่ว่าไปตรงไหนก็ได้แต่เริ่มจากทิศใต้ก่อนนะบางคนบอกโอ้แค่ในจังหวัดเหนือใต้ออกตกสบายไม่ใช่ครับหมายถึงว่าในประเทศใต้ก็คือทางใต้
ไปใต้เลยลงไปจังหวัดที่ใต้เลย
ใช่ครับพี่
ไปไหนมา
ที่แรกเลยนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชโอ้โหเมืองแห่งความขลังเลยจตุคามรามเทพไปศาลหลักเมืองมา
ศาลหลักเมืองที่แรกไปศาลหลักเมืองที่แรกมีอาจารย์เอกราชเอ่ยนามได้เพราะว่าผมขออนุญาตอาจารย์ละเพราะว่าอาจารย์จะเป็นคนดูแลทางศาลหลักเมืองซึ่งเวลามีพิธีกรรมคนมาขอเพราะว่าคนมาขอมวลสารที่นี่เยอะนะ เยอะมากๆเลยที่แรกที่ไปขอเนี่ยก็คืออาจารย์เอกราชท่านก็ทำพิธีให้ครับในขณะนั้นก็พระอาทิตย์ทรงกฎขึ้นอยู่เหนือข้างบนคือตอนแรกไม่มีนะตอนแรกฝนจะตกเลยนะอยู่ดีอาจารย์เอกราชบอกเนี่ยสำเร็จแน่นอนเพราะว่าเทวดารับรู้แล้วเพราะก่อนที่จะทำพวกนี้เหมือนแบบว่าเป็นพิธีกรรมของอาจารย์ตรวจชุมนุมเทวดาหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะถ้าผิดพลาดไปต้องขออภัยครับก็พอหลังจากเสร็จแล้วผมก็ไปวัดพระมหาธาตุวรวิหารที่ใต้นะ
วัดพระธาตุเลยใช่ไหมฮะวัดพระธาตุเลย
ใช่ ใช่ครับก็ไปกราบเรียนหลวงพ่อครับผมมาขอมวลสารเพื่อไปจัดสร้างคือเราแสดงวัตถุประสงค์นะครับเราไม่ได้แอบอ้างโดยแล้วเพราะว่าเรามีเอกสารไปเรามีหลักฐานให้ท่านดูท่านก็ให้ทั้งน้ำมนต์ให้อิฐยอดพระธาตุเพราะว่าวันก่อนเนี่ยมีช่างบูรณะอยู่เขาก็เคาะอะไรพวกนี้ตกลงมาท่านก็บอกว่าเอาไปได้เลยครับผมก็เก็บกลับมานี่คือที่แรก
นครศรีธรรมราชทิ้งละไปต่อที่ไหนต่อ
ใช่ครับ นครศรีธรรมราชเนี่ยคือทิศใต้ที่ถัดมาเลยก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้เพชรบุรี
เพชรบุรี
ศาลหลักเมืองที่แรก
ศาลหลักเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ครับ ก็ไปขอมวลสารเหมือนกันถูกต้องอย่างทุกอย่างครับเพราะว่าไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้าหยิบไม่ได้นะหลังจากศาลหลักเมืองเสร็จไปวัดหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ
โอ้โห หลวงพ่อแดงต้องบอกนะไปเพชรบุรีเนี่ยต้องไปวัดหลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดงวัดเขาบันได ก็ไปก็หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็เมตตา
ให้มวลสาร
ให้มวลสารใช่ครับ
ที่วัดหลวงพ่อแดงมาด้วยโอ้สุดมาก2ที่ละ
ใช่ใช่ ที่ละครับ
ที่ต่อมาไปไหนต่อ
ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตกจังหวัด
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีไปที่ไหนฮะ
ก็ที่แรกเลยศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองก่อนเลยเพราะว่าพระอาจารย์ท่านกำชับศาลหลักเมืองทั้ง8ทิศพอจากศาลหลักเมืองเสร็จก็วัดไปวัดชัยชุมพล ชนะสงคราม
วัดชัยชุมพลชนะสงคราม
ครับก็ไปขอมวลสารที่นั่นหลวงพ่อท่านก็เมตตาให้น้ำมนต์มาอีกอันนี้ก็คือทิศที่ 3ที่ต่อไปก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือขาดไม่ได้เลยจังหวัดชัยนาท
3ที่ละที่ต่อไป จังหวัดชัยนาท
หลวงปู่สุข
หลวงปู่สุข
ปากคลองมะขามเท่าครับแต่ก่อนที่ไปวัดหลวงปู่สุขเนี่ยเหมือนเดิมเราต้องไปศาลหลักเมืองก่อน
ไปศาลหลักเมืองก่อน
มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เนี้ยมีเหตุการณ์หนึ่งคนที่เขาคอยดูแลศาลหลักเมืองที่จังหวัดชัยนาทผมก็ไปเรียนว่าผมมาขอผงธูปมวลสารน้ำมนต์เนี่ยเขาตกใจนะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเขาบอกรอมานานแล้วเขาพูดคำนี้เลย
ที่วัดน่ะเหรอ
ที่ศาลหลักเมือง
ที่ศาลหลักเมือง
ใช่ศาลหลักเมืองจังหวัดชัยนาทของเจ้าพ่อครับ
แล้วก็ไปวัดหลวงปู่สุขด้วย
ไปวัดหลวงปู่สุขต่อ
ได้มวลสารไหมนี่คือพระเกจิที่เอาตรงระดับประเทศนะครับระดับแสนประเทศได้ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ผมมาตั้งใจจะไปขอแบบพื้นๆแหละก็ขอว่าน้ำมนต์ขออะไรพวกนี้มนต์สารวิเศษอะไรเงี้ยท่านบอกว่าแค่นี้ไม่พอท่านก็เลยเดินให้ผมตามมาด้วยตรงหน้ากุฏิของหลวงปู่สุขจะมีรูปพระบูชารูปองค์ใหญ่ๆท่านแล้วเขาชาวบ้านเขาก็จะปิดทองกันใช่ไหมพระอาจารย์เดินมาหยิบทองทองคำเปลวกวาดกวาดกวาดลงมาองค์หลวงปู่สุขใส่ให้ผม
นำมวลสารนี่คือขออนุญาตนำทองคำเปลวเนี่ย
ใช่ครับใช่
นะครับที่ติดอยู่บนองค์บูชาองค์รูปเหมือนหลวงปู่สุขมามอบให้เองเป็นมวลสารถือเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากนะ4ที่ละไปที่ไหนต่อ
ใช่ใช่ครับ ทิศเหนือ
ทิศเหนือ
ครับ
บ้านเราอยู่แล้วจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่ก็วัดพระธาตุดอยสุเทพแต่ที่นี่เหนื่อยนิดนึงเพราะว่าบันไดเดินขึ้นบันไดมันเหนื่อยอุ้มลูกไปด้วยครับวันนั้นเรื่องมันก็เลยเหนื่อยหนักหน่อยหลวงพ่อท่านก็เมตตาให้มวลสารมาเหมือนกันเพื่อมาสร้างตรงนี้แล้วก็ไปที่ศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองจังหวัดเชียงใหม่บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะมีสองที่นะครับจะมีที่เก่าจะอยู่ตรงสี่แยกตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่วัดหลวง
ทำไมอ่ะ
ก็ไปขอมวลสารที่นั่นเขาก็เอาสายสิญจน์ให้มาด้วย
ไปเชียงใหม่มาละ5ที่ละที่ต่อมา
ที่วัดตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็ที่ไปก็หลวงพ่อรัฐวัดป่าหวายระยอง
ตอนออกนี่
แต่จริงๆเป็นเฉียงใต้นะ ถ้าดูตามแผนที่จะเป็นเฉียงใต้พอหลวงพ่อรัฐท่านเนี่ยผมเป็นลูกศิษย์ท่านด้วยอยู่แล้วเก่งเรื่องเมตตาค้าขายก็ไปกราบเรียนบอกหลวงปู่ครับผมจะขอมวลสารไปสร้างก็เอากระปุกให้หลวงปู่ก็ตกใจท่านก็เดินเข้าไปในกุฏิก็ท่านก็ออกมาแล้วท่านก็เอามอบให้ครับแล้วก็ไปศาลหลักเมืองที่ระยองต่อที่ศาลเจ้าพ่อ
นั่นคือที่ที่6ต่อมา
ต่อไปก็ทิศตะวันออกวัดหลวงพ่อโสธร8 ริ้วครับ
แปดริ้วไปวัดหลวงพ่อโสธรเลย
ไปวัดหลวงพ่อโสธรก็ไปขอทั้งน้ำมนต์ทั้งมวลสารนะแล้วก็ขอที่ศาลลงเจด้วยครับแล้วก็ศาลหลักเมืองทั้งหมดอันนี้คือทิศที่7ครับ
ที่สุดท้ายที่ไป
ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยขาดที่ไหนไม่ได้ครับ
ก็ตั้งที่ต้นกำเนิดหลวงปู่ศิลาเลย
หลวงปู่ศิลา ใช่ครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
หลวงปู่
ใช่ครับ
มอบอะไรเป็นมวลสาร
โอ้ยแต่จริงๆอ่ะให้พลอยเสกมาพลอยเสกเม็ดแดงๆครับท่านเสกไว้ให้
นั่นของส่วนตัวหลวงปู่นะ จริงว่าโชคอนันต์มีพลอยเสกด้วย
ครับ มีพลอยเสกด้วยเดี๋ยวผมจะมาฝากในเหรียญนี่แหละ
My God
ในรายการลุ้นเอาเพราะว่าได้มาแค่ถุงเดียว ครับ
นี่คือมวลสารจาก8ทิศ8ที่ที่ไปรวบรวมมา
ใช่ใช่ครับ ครับแล้วก็ศาลหลักเมืองที่กาฬสินธุ์ด้วยครับเพราะทุกที่ที่ไปเนี่ยต้องศาลหลักเมืองทุกที่ด้วย
ต้องศาลหลักเมืองก่อนแล้วถึงจะไปวัดตอนนี้เรารวบรวมมวลสารจาก8ที่ตามที่พระอาจารย์ต้อมท่านสั่งไว้ทีนี้กลับมาที่วัดท่าสะแบงต้องมาทำอะไรต่อ
ใช่ครับ ก็เอามาให้ท่านท่านก็บอกเดี๋ยวขอดูก่อนพอดูเสร็จปุ๊บโอเคท่านก็เลยนัดวันให้ว่าโอเคเดี๋ยววันเสาร์นะเพราะว่าต้องเลิกก็คือต้องเป็นวันเสาร์เท่านั้น
ต้องเลิกตามที่พระอาจารย์ต้อมท่านบอกไว้
ใช่ครับ
ถึงจะพระอาจารย์ต้อมคือท่านเมตตาก็คือเตรียมมวลสารให้ทั้งหมดใช่ไหมฮะตั้งมวลสารให้พร้อมไปพลีถูกไหมพร้อมไปพลีในอนาคต
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ก็คือเราเอามวลสารเนี่ยไปพีวันใหญ่วันพีมวลสาร
อ๋อพี่เข้าใจแล้วอาจารย์ต้อมเหมือนตั้งธาตุก่อน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม มีการตั้งธาตุคือนำมารวมกันแล้วก็ตั้งธาตุก่อน
ใช่ใช่ก็จะได้เป็นมวลสารเป็นแท่งๆแล้วเราก็เอาแท่งๆเนี้ยไปหลอมอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเอามาปั๊มเหรียญรุ่นนี้
ซึ่งพระอาจารย์ต้อมท่านเมตตาทำให้เองโดยเฉพาะเลยในพิธีวันนั้นเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ โอ้พี่ปรากฏการณ์ทุกคนเนี่ย
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
จริงๆก็ได้อยู่พี่
เห็นว่ามีอันนึงที่เขาพูดกันว่าคือมีเรื่องที่เหลือเชื่อเกิดขึ้น
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ในพิธีด้วยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไง
ก็อย่างที่พี่ยุงก็รู้อยู่แล้วว่าผมตามหามวลสารเก่าๆไม่ว่าจะเป็นระฆังเก่าๆสำริดเก่าๆกระดิ่งเก่าๆอะไรก็คือมันเป็นของมงคลเพราะว่าพระอาจารย์บอกว่าถ้าเป็นยิ่งเป็นกำไรยิ่งดี
โอ้โหกำไร
กำไร
เพราะพระอาจารย์ต้อมเคยบอกว่ากำไรเป็นชื่อมงคลใครได้ไปเนี่ยก็ถือว่าเขาได้กำไรเราก็เลยไปหากำไรเป็นกำไรโบราณ
ใช่ครับ ผมไปกว้านซื้อนะแต่บางคนไม่ได้ผมก็ซื้อครับมันจะมีอยู่คู่หนึ่ง
แผนเอากำไรนั้นนะที่ไปซื้อมา
ใช่ใช่ครับ
เอามาอยู่ในพิธีด้วย
ใช่ครับ
แล้วให้พระอาจารย์ต้อมท่านบวงสรวง
ถ้าพี่ดูจากรูปถ่ายวันนั้นนะจะเห็นเลยว่าตั้งเป็นตั้งๆเลยเทียบเลยมันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งมีอยู่คู่หนึ่งตอนแรกมันก็สภาพสมบูรณ์นะครับสภาพสมบูรณ์พร้อมก็วางไว้ในพานทำอะไรเสร็จเนี่ยก่อนที่พระอาจารย์ต้อมท่านจะลงมาเนี่ยเพราะว่าผมจะต้องเอาพวกนี้ใส่ในเตาหลอมอยู่ดีๆจัดอยู่จับอย่างเงี้ยหักโป๊ะ
กำไรที่เป็นปลอกข้อมือนะ
ใช่ใช่ใช่ครับกำไรอย่างเงี้ยที่เป็นปลอกข้อมือหักกลางเลยทั้งสองอันเลยผมก็ไม่เป็นไรหรอกมันน่าจะเก่าเพราะมันเก่าจริงๆพี่พอหยิบขึ้นมาดูตกใจเลยเหมือนคนเห็นผีอ่ะมันเป็นกระดูกไม่รู้ของใครแต่เจ้าของกำไรแน่นอน
เอา น่าจะของกำไรแหละ
ใช่ครับเจ้าของกำไรแน่นอนถามว่ารู้ได้ไงเป็นกระดูกก็มันเป็นซี่ขึ้นมาเลยมันเป็นซี่กระดูกขึ้นมาเลยทีนี้พระอาจารย์ท่านลงมาเสร็จท่านก็บอกว่าเขาน่าจะมาขอบุญเพราะว่ามันเป็นบุญกฐินของวัดพระธาตุหมื่นหินปี67เพราะว่าถ้าตอนแรกผมโยนลงไปเลยเนี่ยคือไม่เห็นกระดูกแล้วเราก็ไม่รู้แล้วมันก็จะกลายเป็นก้อนก้อนละก้อนโลหะแต่อันเนี้ยเราเลยต้องแยกออกพระอาจารย์บอกว่าอันนี้ไม่ต้องลงเตาหลอมนะเอาไปบดทำมวลสารเป็นผงอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนอาจจะแบบเฮ้ยมันดูน่ากลัวไหมจริงๆแล้วเนี่ยเจตนาเนี่ยหรือวัตถุประสงค์ที่ทำเนี่ยนะครับไม่ได้ว่าทำให้หลอนทำให้ดูน่ากลัวหรือเข้มขลังอะไรหรอกเพียงแต่ว่าต้องการให้คนที่เอาไปบูชาเนี่ยเหมือนเขาได้ผลบุญด้วยและเขาก็จะได้บุญด้วยประมาณนี้ครับ
ซึ่งพระอาจารย์ต้อมท่านตั้งมวลสารเหล่านี้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวแผนเนี่ยจะนำไปให้หลวงปู่ศิลาท่านพลีมวลสารทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่ใช่ถูกครับ
ถูกไหม ในวันที่8สิงหาคม
ใช่ครับ
ที่ถึงนี้
ใช่
เนาะอ่ะพี่ถามนิดนึง8สิงหาคมเนี่ยนะครับเป็นการพลีมวลสารเหรียญตอนนี้ไปถึงไหนละ
เหรียญแล้วครับก็พยายามปั๊มออกมาเรื่อยๆอยู่
ทำเหรียญตัวอย่างแล้วใช่ไหมฮะ
นะครับ โอ้โหคนเร่งผมทุกวันพี่ปั๊มหรือยังพี่เหรียญเป็นแบบไหนนู่นนี่ทุกวัน
ต้องบอกนะฮะเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นหนึ่งเหรียญที่งดงามมากเพราะเป็นเหรียญแปดเหลี่ยม
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเหรียญโภคทรัพย์อะนะสำหรับเราเนี่ย
ผมเอามาด้วย นี่
ขออนุญาตหน่อยขออนุญาตดูพี่ขออนุญาตชมเหรียญตัวอย่าง
ครับ ได้ครับ
เห็นแต่ในรูปนะครับเห็นในรูปที่เขาโพสต์ในเพจของเรานะครับขอดูตัวจริงเลย
ครับครับ ดูจากเนื้อล่างก่อนไหม
เหรียญจริงได้ฮะดูฮะ
นี่เขาเรียกเนื้อทองลำอู
โอ้โห นี่คือเนื้อเอาตรงๆนะฮะนี่คือเนื้อที่เบาที่สุด
เบาที่สุด
เบาที่สุดคือราคานะครับที่เปิดเช่าบูชาเบาที่สุดเนื้อทองลำอู่ปกติเนี่ยเขาจะทำเนื้อทองแดงกันเราพูดตรงๆเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่
ทำเนื้อทองแดงทำเนื้อทองเหลืองธรรมดานี่คือเนื้อทองลำอู่เนื้อนี้นะครับมีความงดงามมากคล้ายๆเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับ
ครับ
แต่ความคลาสสิกของเนื้อนี้นะครับตรงพื้นหลังหลวงปู่เนี่ยเป็นเหมือนกระจกนะครับเงาสะท้อนโอ้งดงามมากนี่คือเนื้อล่างสุด
จะสะท้อน ใช่ครับแล้วก็ด้านหลังก็พระศรีอริยเมตไตรของจีน
นี่ฮะพระศรีอริยเมตไตรครับที่หลวงปู่ศิลาท่านบอกว่าใครได้สร้างนะครับพระศรีอริยเมตไตรมีบุญนักแลท่านเคยพูดไว้นี่คือเนื้อล่างสุดนะครับราคาจองเท่าไหร่ฮะ
เท่าทองแดง
จริงเปล่า <laughs> พี่จะจองให้ทันนะเนื้อที่ล่างสุดเนื้อทองลำอู่แล้วนะครับพี่ขอดูเหรียญนี้หน่อยสะดุดตามาก
ครับผม ครับที่พี่พูดเมื่อกี้เหมือนนวะใช่ไหมอันนี้ก็คือนวฤตโบราณครับ
นวริศโบราณ
ครับ
นวะแต่ชื่อเขาชื่อนวริศ
นวฤตโบราณที่ถามว่าทำไมเป็นนวฤตโบราณก็อย่างที่บอกมวลสารเรามีของเก่ามาทั้งหมด เราเอามาผสมใส่เนี้ยก็เลยกลายเป็นนวฤตโบราณซึ่งจริงๆแล้วในสมัยเนี้ยที่เขาทำพระกันเนี่ยจะมีนวะก็จริงแต่ว่าจะเป็นการผสมวัตถุดิบสมัยใหม่ของเราต้องใส่มวลสารลงไปด้วย
นวริศต้องมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ใส่เข้าไปอยู่ในส่วนผสมของนวะ9ชนิด
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ทำยากมากนะครับแล้วดูนะคลาสสิกคืออะไรนะฮะแปดเหลี่ยมแล้วเหมือนมีคันช่องคันช่องคือสะท้อนนะครับในทุกๆองค์
<laughs> สุดๆครับ แต่พี่ยุงดูสิครับมวลสารแต่ละองค์จะไม่เหมือนกัน
องค์นี้ก็จะเป็นสีนะครับนวริศอีกแบบหนึ่งอันอย่างเงี้ยนะครับนี่คือนวะของแท้เอาละมาดูเนื้อเงินที่ขอดู
ครับ ได้ครับ
บอกเลยนะงดงามมาก
เป็นเนื้อที่คนทักหาเยอะที่สุด
นี่น่าจะเป็นเนื้อที่ยอดนิยมนะครับแล้วคนทักหาที่สุดนะครับนี่เลยนะครับแดงในเงินนะครับขอบสีเขียวโอ้โหงดงามมากนะครับนี่คือเนื้อเงินลงยาแดง
ใช่ครับ ใช่ ลงยาแดง
จีวรทาทองด้วย
ทองคำ ใช่ครับ
งดงามมากนะครับแล้วก็ด้านหลังพระศรีอริยเมตไตร
ใช่ครับ
งดงามมากครับเมื่อกี้แดงไปแล้วคือคนจีนเนี่ยต้องแดง
แดงแสดงถึงพลัง
แดงมงคลแดงพลังเนาะอันต่อมาเจ้าน้ำเงิน
ใช่ครับ เจ้าน้ำเงินเป็นความสงบร่มเย็นครับ
ดูนะฮะเจ้าน้ำเงินงดเงินในเงินสำหรับพี่นะนี่คือเงินในเงินนะครับงดงามและคลาสสิกร่มเย็นสงบ
เงินในเงิน ใช่ครับ ร่มเย็นสงบใช่ครับ
อันต่อมาโอ้โหผมบอกเลยฮะต่อให้แดงเนี่ยนะครับ <coughs> แดงอำนาจบารมีฮะเจอนี้เขียวเหนียวซับโอ้โหถ้าบอกว่าถ้าเป็นเหรียญเมตตานะเขียวเหนียวซับเนี่ยต้องได้รับความนิยมแน่นอน
เขียวเหนียวซับ เพราะยังไงทุกวันนี้คนก็พูดตลอดเลย
เฮ้ยแล้วพี่ถามนิดนึงตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับเนื้อทองลำอู่เราเห็นละนวริศแล้วผมเห็นเนื้อเงินละทองคำล่ะ
โอ้
ทองคำนี่สร้างกี่องค์
ทำแค่99องค์
ทองคำ
ครับ
สร้างจำกัดแค่
99องค์
99องค์
พี่จะมาซื้อทอง5กิโลถ้าคิดเป็นบาทเนี่ยมันจะอยู่325บาท
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเอาแท่งละ5บาทเนี่ยมันได้กี่แท่ง
65แท่งค่ะ
65ใช่ไหมเมื่อกี้ที่คิดนะถูกไหมเพราะว่าพี่จะซื้อไปหลอมทำเป็นชนวนมวลสารสร้างวัตถุมงคลก็คือจะมีทองคำนำฤกษ์เราจะทำแค่31ชุด1ชุดละพระ3องค์จะมีแค่31แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นทองคำปกติ99เหรียญนะครับผมตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าพวกที่เป็นเลขสวยหรืออะไรพวกนี้ผมอยากจะให้พี่ยุงประมูลดีกว่า
ใช่ค่ะ
ทำไมให้พี่ยุงประมูล
ก็มันกลางๆเลยเราไม่ได้สนิทกันไม่ได้อะไรกันเลยแน่นอน 1,000,000%
เหรียญทองคำของเขาเนี่ยที่เขาจัดสร้างขึ้นนะครับที่จะเปิดจองเนี่ยมีแค่99เหรียญลองคิดดูนะคนอยากได้ทั้งประเทศเป็นแสนเป็นล้านคนแผนนึกภาพว่า
ใช่ ครับ ครับ
คนได้แค่99คนอีกเป็นแสนคนเนี่ยเขาผิดหวังเขาบ่นใต้เม้นเขาด่ากูละงมเลยนะครับ ดังนั้นนะเหรียญทองคำนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยจะเปิดให้กับพี่น้องทุกคนได้มีโอกาสร่วมบุญ
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับทองคำนะสร้าง99องค์
ใช่ อีกส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งประมูลถวายให้หลวงปู่เอาไปทำอะไรให้หลวงปู่ไปทำอะไร
เพราะว่าผมมองเนี่ยบางทีญาติโยมอ่ะอย่าว่าแต่ญาติโยมเลยผมไปเองเนี่ยเวลาฝนตกรถติดเลยนะพี่ไม่ใช่หมายถึงรถติดบนถนนนะรถติดขี้โคลนก็เลยความคิดว่าเอ้ถ้าประมูลเนี่ยรายได้เนี่ยผมขอมอบให้ทางหลวงปู่เนี่ยทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เราต้องการให้ญาติโยมที่มากราบหลวงปู่เนี่ยอำนวยความสะดวกให้เขานิดนึงเพราะที่จอดรถมันไม่มีพี่
ดีมากเราไปตั้งแต่วัดเริ่มต้นไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลย
ทุกวันนี้ดีขึ้นแต่ก็ยังจำเป็นทำลานจอดรถให้กับสานุศิษย์ที่มากราบหลวงปู่จะได้ใช้สาธารณประโยชน์นี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ดีมากดีมากดีมากถ้าอย่างเงี้ยเราดีใจนะครับแผนเจตนาดีพี่ยุงก็จะพร้อมจะช่วยเนาะ
ครับ ขอบคุณ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวเราไปประมูลเหรียญทองคำที่
ธรรมอุทยาน
ธรรมอุทยานวันที่ 8 สิงหาแล้วรายได้ทั้งหมดนะครับที่ประมูลทองคำนี้มอบให้ทางธรรมอุทยานถวายต่อหน้าหลวงปู่เลย
ครับ ใช่ครับทั้งหมดเลย
ผมอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยแล้ว8 สิงหานี้พี่มวลสาร
ตามกำหนดการเนี่ยช่วงเช้าเราจะเปิดจอง walk in นะครับ
เปิดจอง walk in ที่ธรรมอุทยานด้วย
ใช่
ก็คือคนที่จะจองไปรอได้เลย
ช่วงเช้า
ช่วงเช้าประมูลทองคำในงานพิธีพรีมวลสารเลยนะครับประมูลทั้งคนที่มาร่วมบุญหน้างาน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่
และประมูลผ่านออนไลน์ในเพจพี่ยุง
ใช่ครับ
รายได้นะครับปัจจัยทั้งหมดจากการประมูลทองคำถวายหลวงปู่ณเดี๋ยวนั้นวันนั้นเลย
ครับ เดี๋ยวนั้นเลยให้เห็นกันทุกคนเลย
อนุโมทนาบุญร่วมกับน้องด้วย
สาธุไม่ใช่แค่ผมคนเดียวพี่ต้องอนุโมทนาสาธุบุญคนที่ร่วมบุญรุ่นนี้ด้วยดีกว่า
เนาะ โชคอนันต์
โชคอนันต์
ขอให้เขานะครับได้เหรียญนี้ไปแล้วก็ปลดหนี้ปลดสินเหรียญเนี่ยคือ infinity ไม่มีวันหมดขอให้เขาเป็นคนขยันทำมาหากิน
ครับ ครับ
มีกินมีใช้มีวันหมด
สาธุ
นะครับเหมือนผู้สร้างเนอะ
สาธุครับพี่แต่เดี๋ยวขอฝากนิดนึงได้ไปแล้วก็ต้องทำงานด้วยนะครับ
สาธุครับ
ไม่ใช่ได้ไปแล้วห้อยแล้วจะรวยไม่ใช่ได้ไปแล้วคุณต้องทำงานผมเนี่ยโชคดีอยู่อย่างผมไม่ใช่คนเก่งนะผมแค่เป็นคนขยันและมีความอดทนสูงกว่าชาวบ้านเขาแค่นั้นเองพี่เพราะฉะนั้นได้ไปเนี่ยก็ยังไงก็ต้องทำงานไม่ทำงานพี่ไม่รวยนะ
ใช่ครับทำมาหากินนะฮะ
<laughs> ครับ
ทำจึงรวยไม่ทำไม่มีวันรวยนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
ดังนั้นเดี๋ยวไปเจอกันนะครับที่ธรรมอุทยานวันที่8
ครับ
สิงหาคม
ครับผม
นะครับขอบคุณแผนมากเดี๋ยวไปเจอที่งานเนาะ
ครับด้วยความยินดีนะครับพี่
ครับน้องชาย